รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สัทธมา นุภาวะ ปาลิโต จารามิ ชินะปัญชเร
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เคารพค่ะนี่คือรายการส่องธรรมและดิฉันรัตมณีกังวานไกลค่ะเรื่องราวของรายการส่องธรรมนั้นเรายังคงทำหน้าที่ของเราเช่นเคยค่ะกับการเดินทางไปตามวัดต่างๆและทำหน้าที่ในการประชาสัมพันธ์เรื่องราวที่น่าสนใจให้แต่ละวัดด้วยวันนี้รายการของเรานั้นจะเริ่มต้นกันด้วยวัดใดติดตามได้เลยค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับนี่คือรายการส่องธรรมวันนี้รายการส่องธรรมได้พาท่านผู้ชมลงพื้นที่วัดพระธาตุดอยวาว อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายโอ้โหวันนี้มาไกลนะครับเรามาเรื่องบุญมาเรื่องกุศลกันวันนี้มาที่วัดพระธาตุดอยวาวเพื่อจะ ส่งน้ำพระ ที่อยู่เดินอยู่ด้านซ้ายด้านขวานี้ก็สิบสามหมูป่าใช่ไหมครับสวัสดีครับน้องๆทุกคนวันนี้น้องๆเขามาให้กำลังใจกับรายการของเราในรายการส่องธรรมและเราได้มาเยี่ยมเยียนวัดแล้วก็มาพูดคุยกับเจ้าวาดเดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมไปพบไปพูดคุยกับ เจ้าวาดเลยครับ
ขอเจริญพรคณะศรัทธาสาธุชนทุกท่านอาตมาภาพพระครูประยุทธ์เจติยานุการเจ้าวาดวัดพระธาตุดอยวาวอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายวัดพระธาตุดอยวาวตั้งอยู่ติดชายแดนแม่สายกับฝั่งพม่าท่าขี้เหล็กซึ่งเป็นวัดที่อยู่บนเนินเขาเล็กๆสร้างในสมัยกษัตริย์องค์ที่สิบราชวงศ์สิงหนวัติชื่อว่าพระองค์เวาหรือราชวงศ์โยนกชัยบุรีศรีเชียงแสนพระองค์เวาเป็นกษัตริย์องค์ที่สิบที่ได้มาสร้างองค์พระธาตุดอยวาวซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของวัดแล้วกษัตริย์องค์ที่สิบที่สร้างวัดก็ชื่อว่าพระองค์เวานะครับสำหรับวัดพระธาตุดอยวาวก็ได้รับการบูรณะเมื่อหกสิบกว่าปีที่แล้วโดยพระครูบาดวงแสงรัตนมณีหรือหลวงพ่อครูบาดวงแสงที่เดินทางมาจากเมืองสิบสองปันนาหรือมณฑลจีนตอนใต้ ได้มาพบซากปรักหักพังและได้ทำการบูรณะวัดพระธาตุดอยวาวจนสวยสดงดงามและร่วมกันกับหลวงพ่อพระครูสัทธรรมโกวิทซึ่งเป็นอดีตเจ้าวาดวัดพระธาตุดอยวาวและเจ้าของตลาดแม่สายชื่อว่าพ่อนายบุญยืนแม่นายปิ่นแก้วศรีสมุทรได้ร่วมกันบูรณะวัดวารามมีสมบัติล้ำค่าอีกชิ้นหนึ่งที่อยากให้สาธุชนทุกท่านได้น้อมสักการะกราบไหว้คือองค์พระพุทธรูปหน้าตักยี่สิบห้านิ้วเป็นพระพุทธรูปศิลปะเชียงแสนสิงห์สามซึ่งถือว่าเป็นพระพุทธรูปเก่าอายุเจ็ดร้อยกว่าปีที่มี ชาวพม่าได้น้อมนำมาถวายซึ่งปัจจุบันก็ประดิษฐานอยู่ที่นี่แต่อีกส่วนหนึ่งเพื่อที่จะเข้ามาพบกับน้องๆหมูป่าทั้งสิบสามชีวิตซึ่งเป็นเรื่องราวปฏิบัติการถ้ำหลวงและวาระแห่งโลกซึ่งต้องบอกว่าคนทั่วโลกให้ความสนใจสำหรับภูมิหลังของน้องๆจนถึงปัจจุบันนี้ก็ยังมีสาธุชนหรือว่ามีสื่อมวลชนจากทั่วทุกแขนงทั่วโลกตลอดไปจนถึงผู้ที่ต้องการอยากจะเห็นน้องๆถึงความเปลี่ยนแปลงนะครับซึ่งส่วนหนึ่งก็ต้องขออนุโมทนาบุญในบุญกุศล ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบที่พระองค์ท่านทรงเมตตาพระราชทานและพระราชทานความกรุณาต่างๆช่วยน้องๆหมูป่าจนได้รอดปลอดภัยออกมาจากถ้ำหลวงสำหรับวัดพระธาตุดอยวาวเองที่ทุกท่านในขณะนี้ได้รับชมคือภายในพิพิธภัณฑ์เรียกพิพิธภัณฑ์หมูป่าสิบสามชีวิตติดถ้ำหลวงเป็นความช่วยเหลือต่างๆในขณะหนึ่งที่น้องติดอยู่ในถ้ำนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งของพิพิธภัณฑ์แห่งนี้ซึ่งทางกระทรวงวัฒนธรรมและวัดพระธาตุดอยวาวร่วมกันจัดสร้างและก็ให้เป็นศูนย์ศึกษาข้อมูลข่าวสารสำหรับน้องๆทุกคนหรือเยาวชนแม้แต่ผู้ที่สนใจที่จะเข้ามาเยี่ยมชมในวัดพระธาตุดอยวาวแห่งนี้ต้องอนุโมทนาบุญท่านแรกก็คือคุณท่านฉวีวรรณ คำพาซึ่งท่านเมตตาวัดพระธาตุดอยวาวมาโดยตลอดโดยเฉพาะการจัดสร้างพิพิธภัณฑ์หรือศาสนสถานภายในวัดที่มีความเกี่ยวเนื่องกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั้งปวงมาตั้งแต่หลายปีที่ผ่านมาคุณท่านได้เมตตาวัดพระธาตุดอยวาวเป็นอย่างยิ่งในวันนี้ก็เช่นเดียวกันท่านได้เดินเที่ยวชมและก็ได้ชมทัศนียภาพต่างๆก็ขออนุโมทนาบุญธนสารสมบัติจงทุกประการเทอญ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
อ๋อวันนี้มากันเยอะแยะหมดเลยนะครับ
ค่ะ
ท่านผู้ชมครับวันนี้เราได้มาที่วัด ธรรมประสิทธิ์หรือวัดบ้านได้วันนี้เรามีสิ่งดีๆแล้วก็มีอะไรมากมายในเรื่องของการทำบุญนะครับวันนี้ผมได้มายืนอยู่กับท่านดรฉวีวรรณ คำพานายกสมาคมการส่งเสริมการเลี้ยงไก่แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์
ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ท่านดรมาในเนื่องในงานอะไรบ้างครับ
คือเมื่อเช้าเนี่ยนะคะ ทีมงานของเราเนี่ยนะคะก็ได้ไปที่วัดพระธาตุดอยวาวค่ะ
ครับ
ซึ่งที่วัดพระธาตุดอยวาวก็มีการ สรงน้ำพระธาตุเหมือนกันนะคะซึ่งวันนี้เป็นวันมาฆบูชานะคะ
ครับ
ซึ่งเป็นวันพระใหญ่ค่ะ
ครับ
ซึ่งทางเหนือเนี่ยค่ะก็จะมีพิธีสรงน้ำพระธาตุแล้วก็จะมีการทำบุญถวายภัตตาหารแล้วก็สืบชะตาค่ะ
ครับ
ในวันนี้เนี่ยนะคะพอดีไปที่วัดพระธาตุดอยวาวนะคะเราก็ได้มีโอกาสได้พบกับ ทีมหมูป่าทั้ง
สิบสามชีวิต
สิบสามชีวิตแล้วก็ได้พบโค้ชเอกได้พูดคุยกันนะคะทำให้เราได้รู้ว่าเด็กๆก็ทางโค้ชเอกเนี่ยเก่งค่ะหลังจากที่เราได้พบปะพูดคุยกันแล้วนะคะเราก็จะได้พากันมาที่วัด ธรรมประสิทธิ์นะคะ
ครับ
ซึ่งก็มีมีงานเช่นเดียวกันกับวัดพระธาตุดอยวาวพิเศษก็คือเรามีการหล่อพระแม่พระธรณีนะคะแล้วก็มีการเบิกพระเนตรหลวงพ่อทันใจค่ะ
มี ครับ
ซึ่งเป็นงานที่ยิ่งใหญ่แล้วก็น่าติดตามมากเลยค่ะนะคะค่ะ
ครับแล้วช่วงบ่ายรู้สึกว่ามีสรงน้ำพระธาตุใช่ไหมครับ
หลังจากที่มีการสืบชะตาแล้วเนี่ยนะคะ
ครับ
เขาก็จะมีการสรงน้ำพระธาตุค่ะแล้วก็
ครับ
มีพิธีหล่อหล่อแม่พระธรณีค่ะ
เมื่อวานมาทำพิธีทั้งวันแล้วก็ตั้งแต่ช่วงเย็นเป็นต้นไปทั้งคืนใช่ไหมครับช่วงบ่ายตัวช่วงเย็นนะฮะไปวัดไหนอีกครับคุณ
ค่ะ ไปกราบเจ้าวาดที่วัดปางหมอปวงค่ะ
ครับ
รองเจ้าคณะอำเภอค่ะค่ะที่วัดปางหมอปวงค่ะค่ะ
ครับ ครับ แล้วท่านก็เล่าเรื่องถึงสิบสามหมูป่าแล้วก็ไปที่วัดท่านเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ตอนเช้านะคะ
ครับ
ตอนตีห้านะคะก็มีการบวงสรวงและมีการเบิกพระเนตรของหลวงพ่อทันใจค่ะเป็นสิริมงคลแต่ทุกๆท่านนะคะที่เป็นชาวพุทธแล้วก็ได้มาร่วมบุญกันในวันนี้นะคะค่ะขอให้ทุกท่าน ประสบแต่ความสุขค่ะ
วัดบ้านได้ธรรมประสิทธิ์เนี่ย
ครับ
เป็น วัดที่ก่อตั้งมาประมาณพศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด
ครับ
ก็ประมาณ เจ็ดแปดสิบ กว่าปีที่ผ่านมาก็โดยการนำของพ่ออุ้ยปาน้อยหมอนะครับแล้วก็ช่วยกัน
ครับ
ถากถางพื้นที่ที่มันเป็นพื้นที่รกร้างเนี่ยนะครับแล้วก็ ก่อตั้งเป็นวัดขึ้นมาแล้วก็พอพอปีพศสองพันห้าร้อยสิบแปดเนี่ย
ครับ
ทางเมื่อก่อนเนี่ย ถ้าครูบา บุญชุ่มมาเป็นเด็กวัด
ครับ
ที่ที่วัดนี่แหละแล้วก็ ปีพศสองพันห้าร้อยสิบเก้าท่านก็ได้ถือบรรพชาเป็นสามเณร
ครับ
อยู่ที่วัดนี้แล้วก็
ครับ
ก็มี มีมีมีข่าวลือข่าวอะไรต่างๆว่ามีพระเณรน้อยตนบุญเกิดขึ้นที่วัดบ้านได้ธรรมประสิทธิ์อย่างเงี้ยฮะ
อ๋อ ครับ ครับ
ก็คนก็ โจทย์จานก็ลือกันไปต่างๆนานาแล้วก็เป็นที่
อืม ก็หมายถึงพระครูบาบุญชุ่ม
ครับ ครับ
อ่าท่านเป็นคนที่นี่
อ่าครับใช่
แล้วก็บวชที่นี่เป็นวัดแรก
เป็นบวชบวชที่วัดศรีบุญยืนแต่ว่ามาจำพรรษาอยู่ที่วัดนี่ครับครับ
อ๋อจำพรรษาที่นี่แต่ว่าท่านอยู่ที่นี่นาน
เอ่อประมาณสองพรรษา
ครับ
เนี่ยครับ
แล้วท่านได้สร้างอะไรไว้บ้างครับ
อ่าก็จะมีวิหารวิหารหลังวิหารอุโบสถหลังหลังนี้ละหลังโตๆหลังเนี้ยครับที่ที่ชำรุดทรุดโทรมไปนะครับก็เป็นวิหารหลังแรกที่ท่านก่อสร้างตอนที่ท่านเป็นสามเณรเจดีย์นี้ประมาณพศสองพันห้าร้อยสามสิบแปด
อ๋อวิหารใช่ไหมครับ
ครับที่เริ่มเริ่มมาทำนะครับ
ครับ
ถ้าครูบามาวางวางศิลาฤกษ์แล้วก็ ขุดหลุมหลุมเอกนะครับแล้วก็ทำ
ครับ
ก่อสร้างประมาณ สี่ห้า ปีนะครับแล้วก็สำเร็จ
ครับ วันนี้คิดว่าเป็นวันสำคัญวันหนึ่งอ่าหรือว่าหรือว่าทั่วไปก็เรียกว่างานจำปีแต่แต่ว่ามีพิเศษกว่านั้น
ฮะ ฮะฮะ
วันนี้มีอะไรบ้างครับพระอาจารย์
ใช่ คือหล่อหลวงพ่อทันใจขึ้นมาองค์หนึ่งซึ่งขนาดหน้าตักหกเมตรนะครับตอนตอนนั้นแล้วก็ตอนนี้เนี่ย
ครับ
ทุกอย่างสำเร็จเสร็จสิ้นบริบูรณ์ทั้งทำสีทำลานพระเนี่ยก็สำเร็จเสร็จละแล้วก็ทางเหนือเรานี่ก็จะมีพิธี พิธีของทางล้านนาก็จะมีเบิกพระเนตรพิธีอบรมสมโภชพระพุทธประสิทธิธรรมทันใจนะครับ
ครับ ครับที่ปลุกเสกเมื่อคืนใช่ไหม
ใช่มีเทศมีสวดเบิกมีซึ่งเป็นประเพณีของทางเหนือเราเนาะคุณท่านฉวีวรรณก็เป็นเจ้าภาพที่ ในการหล่อพระแม่ธรณีซึ่ง
ครับ
พระแม่ธรณีบีบบีบมวยผม ซึ่งพระนางเป็นตัวแทนแห่งการตรัสรู้ธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็คุณท่านมาอุปถัมภ์เนี่ยโอ้ได้หลายปีแล้วสี่
ครับ หลายปีแล้ว
ครับสี่ห้าปีแต่ก็รู้จักรู้จักของคุณท่านได้ก็ประมาณหกเจ็ดปีก่อนแล้วเมื่อก่อนก็
ครับ และท่านก็มาทุกปี
ท่านก็มาทุกปีครับก็ได้รับพระราชทานน้ำสงฆ์สาม
ครับ
สามปี
สามปีซ้อน
ครับสามปีซ้อนก็ได้ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่เก้าสองสองปีนะครับแล้วก็ได้ของรัชกาลที่สิบ
ครับ
หนึ่งปีแล้วเราก็เลยว่าเออได้ครบทั้งสามครั้งละ
ครับแต่วันนี้รายการส่องธรรมต้องขอขอบคุณพระท่านอาจารย์มากครับสวัสดีครับ
ครับเจริญพร
อย่าลืมนะคะในปัจจุบันนี้ค่ะด้วยเทคโนโลยีด้วยระบบโซเชียลเน็ตเวิร์กทำให้เรานั้นสามารถที่จะติดต่อสื่อสารกันได้มากขึ้นและที่สำคัญค่ะท่านผู้ชมนั้นก็สามารถที่จะติดตามรับชมรายการของเรานั้นย้อนหลังผ่านช่องทางที่ขึ้นไว้ให้ท่านผู้ชมด้วยล่ะค่ะวันนี้รายการส่องธรรมนั้นเวลาหมดลงแล้วค่ะรัตมณีกังวานไกลพร้อมทีมงานลาไปก่อนนะคะพบกันใหม่ในครั้งหน้าสวัสดีค่ะ